เมื่อกี้ลูกค้าถามว่าถ้าดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดีไหม ผมว่าหลายคนคงคิดว่ามันก็ดีแค่ว่ายอดผ่อนถูกลง แต่จริงๆมันมีข้อดีอีกหลายข้อเลยอะข้อแรกคืออัตราดอกเบี้ยนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราดาวน์เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ย อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะลดลงพิเศษกว่าปกติ สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยพิเศษปกติเนี่ยสามบาท ถ้าดาวน์เกิน ยี่สิบห้า มันจะลดได้ประมาณ สิบ ตังค์ ก็เหลือ สองบาทเก้าสิบ อันนี้เป็นข้อแรก ข้อที่สองเนี่ยก็คือที่เรารู้กันว่ายอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันจะลดลงทำให้เราเนี่ยผ่อนสบายขึ้น ข้อที่สามนะคือดอกเบี้ยรวมที่เราผ่อนตลอดสัญญา สมมติว่าเราผ่อน สี่ ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดาวน์เยอะดอกเบี้ยมันก็จะหายไปครึ่งนึง อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือกู้ผ่านง่าย เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าไฟแนนซ์นะกู้ผ่านยากมาก แต่ถ้าคุณดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านง่ายง่ายกว่าเดิมเยอะผ่านในวันได้แบบสบายๆเลยเพราะธนาคารนะเขาไม่กลัวว่าคุณน่ะจะไม่ผ่อนรถถ้าคุณดาวน์ห้าสิบยังไงคุณก็ผ่อนรถต่อจนหมดสัญญาแน่นอน แต่ข้อสำคัญที่สุดนะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่การที่เราจะเอาเงินทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยมาซื้อรถสมมติรถราคา สี่แสนเนี่ยเราดาวน์สองแสนนะแล้วอีก สองแสนน่ะเราเอาเงินน่ะไปทำเงินดีกว่า อย่างเช่นโตโยต้าคอร์สคันนี้ราคา แปดแสนถ้าคุณดาวน์ครึ่งหนึ่ง สี่แสนอีก สี่แสนเนี่ยไปลงทุนทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจหรือฝากประจำหรืออะไรก็แล้วแต่เงินก้อนนั้นที่ได้กลับมา ผมว่ามันมากกว่าดอกเบี้ยที่เราอะลดลงไปนะใครสนใจรถมือสองนะผมมี สอง สาขานะครับมีที่ชลบุรีนะครับแล้วก็มีที่สมุทรปราการบริเวณถนนเส้นเทพารักษ์นะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้